ถลุงเหล็กแล้วก็จะมี การทำภาชนะดินเผานะครับ ประมาณ 1,200 ถึง 1,300 ปี คือเขาก็ขุดพบ ภาชนะ หม้อไหต่างๆเนี่ย ที่บ้านกรวด ซึ่งเป็นแหล่ง เตาเผา ของทางบ้านกรวดเนี่ยนะครับก็จะมี2แหล่ง คือแหล่งเตาเผาโบราณสวาย จุดหนึ่งนะครับในบ้านกรวดเนี่ยแล้วก็อีกจุดหนึ่งคือแหล่งเตาเผาโบราณนายเจียนก็คือเป็นจุดที่เขาทำภาชนะดินเผาโบราณ แล้วจะมีตำบลชื่อว่าตำบลถลุงเหล็กนะครับ อำเภอเมืองบุรีรัมย์เนี่ย คือชื่อว่าตำบลถลุงเหล็กแต่ว่า หาหลักฐานไม่เจอนะครับว่าเขามีการ ถลุงเหล็ก อย่างไรแล้วก็ตรงจุดไหนนะครับ ถลุงเหล็กแล้วก็จะมี การทำภาชนะดินเผานะครับ ประมาณ 1,200 ถึง 1,300 ปี คือเขาก็ขุดพบ ภาชนะ หม้อไหต่างๆเนี่ย ที่บ้านกรวด ซึ่งเป็นแหล่ง เตาเผา ของทางบ้านกรวดเนี่ยนะครับก็จะมี2แหล่ง คือแหล่งเตาเผาโบราณสวาย จุดหนึ่งนะครับในบ้านกรวดเนี่ยแล้วก็อีกจุดหนึ่งคือแหล่งเตาเผาโบราณนายเจียนก็คือเป็นจุดที่เขาทำภาชนะดินเผาโบราณ แล้วจะมีตำบลชื่อว่าตำบลถลุงเหล็กนะครับ อำเภอเมืองบุรีรัมย์เนี่ย คือชื่อว่าตำบลถลุงเหล็กแต่ว่า หาหลักฐานไม่เจอนะครับว่าเขามีการ ถลุงเหล็ก อย่างไรแล้วก็ตรงจุดไหนนะครับ